คีชายอก คีชายอก สถานีรถไฟ ชีฮาชอนยอก ชีฮาชอนยอก สถานีรถไฟใต้ดิน พอสึชองยูจัง พอสึชองยูจัง ป้ายรถเมล์ ฮักโญ ฮักโญ โรงเรียน ฮวาจังชิล ฮวาจังชิล ห้องน้ำ ชามูชิล ชามูชิล สำนักงาน ฮวาจังชิล ฮวาจังชิล ห้องประชุม คอชิล คอชิล ห้องเรียน ทารือชิล ทารือชิล ห้องแต่งตัว มียงชิล มียงชิล ร้านตัดผม ควอนลีชิล ควอนลีชิล ห้องผู้ดูแล ยูเกชิล ยูเกชิล ห้องพักผ่อน คิน คิน ทาง โทโร โทโร ถนน วี วี บน อาแล อาแล ล่าง มิด มิด ล่าง อัพ อัพ ข้างหน้า ทรี ทรี ข้างหลัง อัน อัน ข้างใน ผัก ผัก ข้างนอก ยอบ ยอบ ข้างข้าง ซาอี ซาอี ระหว่าง คาอุนเด คาอุนเด ตรงกลาง อีรึม อีรึม ชื่อ ชองฮัม ชองฮัม ชื่อ ชองมยอง ชองมยอง ชื่อ นาอี นาอี อายุ ยอจา ยอจา ผู้หญิง นัมจา นัมจา ผู้ชาย ซารัม ซารัม คน เวกุกิน เวกุกิน ชาวต่างชาติ ยอกวน ยอกวน หนังสือเดินทาง ยองฮัม ยองฮัม นามบัตร คออุน คออุน กระจก โชงี โชงี กระดาษ ธงจร ธงจร เหรียญ ชีเพ ชีเพ ธนบัตร เวกุกินดึงลกจึง เวกุกินดึงลกจึง บัตรต่างด้าว ชินบุนจึง ชินบุนจึง บัตรประชาชน ชาวอนจึง ชาวอนจึง บัตรพนักงาน อุนจรจึง อุนจรจึง ใบขับขี่ คาดึ คาดึ การ์ด หรือว่าบัตร โชทงคาดึ โคทงคาดึ บัตรโดยสาร ชินยงคาดึ ชินยงคาดึ บัตรเครดิต ยอนกึมคาดึ ยอนกึมคาดึ บัตรกดเงินสด ฮูกา ฮูกา วันหยุด ฮูอิน ฮูอิน วันหยุด คากอก คากอก ราคา ขับ ขับ ราคา